สวัสดีครับ ผมต้อมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาอัปเดตพอร์ตลงทุนหุ้นแบบ DCA ด้วยงบ สองพัน บาทต่อเดือน ประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะเป็นยังไงนั้นนะครับ ไปชมกันในคลิปเลยครับ โอเคครับ ก็ถึงช่วงที่จะต้องมาอัปเดตพอร์ตลงทุนหุ้นแบบ DCA ของผมแล้วนะครับ ซึ่งเดือนนี้ก็เป็นเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั่นเองนะครับผมมีหุ้นอยู่ตัวหนึ่งนะครับ ที่กำลังจะขึ้น เอ็กซ์ ดี จ่ายปันผลในวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ นั่นก็คือหุ้น พี ที นะครับ หรือว่าบริษัท พรีเมียร์ เทคโนโลยี จำกัดมหาชน ซึ่งก็จะจ่ายปันผลออกมาหุ้นละ ยี่สิบ สตางค์นะครับ ซึ่งก็ถือว่าจ่ายปันผลออกมาค่อนข้างสูงอยู่พอสมควร เพราะถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับสำหรับการจ่ายปันผลออกมาในรอบนี้กับราคาณปัจจุบันเนี่ยก็จ่ายออกมาประมาณ สามจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งถือว่าจ่ายออกมาเยอะพอสมควรนะ ก็หุ้นตัวนี้ปกติเขาก็จ่ายปันผลออกมาเยอะอยู่แล้วนั่นเองนะครับ โดยที่ภาพรวมของตลาดหุ้นณปัจจุบันนะครับสำหรับภาพรวมของดัชนีเซ็ตก็เรียกได้ว่าในช่วงที่ผ่านมานะครับ ดัชนีเซ็ตเนี่ยมีการขึ้นไปทดสอบตรงเส้น เอ็ม เอ สองร้อย วัน สามารถขึ้นไปยืนเหนือได้นะครับ ในช่วงประมาณสองวัน สามวันที่ผ่านมานะ แต่ว่าสุดท้ายก็คือไม่สามารถที่จะยืนเหนือได้ ซึ่งเราก็จะเห็นว่ามันมีสัญญาณเตือนอันนึงนะครับ นั่นก็คือตรงเส้น อาร์ เอส ไอ ช่วงที่ดัชนีเซ็ตนะครับ ขึ้นไปยืนเหนือเส้น เอ็ม เอ สองร้อย วัน เส้น อาร์ เอส ไอ ก็ขึ้นไปชนโซน overbought พอดีเลย มันก็ถือว่าเป็นการเตือนอย่างหนึ่งนะครับ แสดงให้เราเห็นว่าช่วงที่ดัชนีเซ็ตขึ้นไปยืนเหนือเส้น เอ็ม เอ สองร้อย วันเนี่ยบ่งบอกว่ามันมีแรงซื้อเข้ามาเยอะมากจนเกินไป มีโอกาสที่อาจจะมีแรงขายออกมาอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งมันก็เกิดขึ้นจริงนะ เพราะว่าหลังจากนั้นนะครับ เราก็จะเห็นว่าดัชนีเซ็ตเนี่ยก็มีการย่อตัวลงมานะครับ จากแรงขายจากนักลงทุนนะครับ ที่มีการขายสุทธิออกมานั่นเอง ก็เลยคิดว่าหลังจากนี้ไปนะครับ ดัชนีเซ็ตน่าจะมีการย่อตัวลงมาพักนะ แถวๆบริเวณประมาณสัก หนึ่งพันหกร้อย จุด หรืออาจจะต่ำกว่านั้นเล็กน้อยนะครับ ซึ่งคิดว่าตรงแนวรับบริเวณเส้น เอ็ม เอ เจ็ดสิบห้า วันนะครับ น่าจะเป็นแนวรับที่น่าสนใจนะ ในรอบนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามันหลุดตรงเส้น เอ็ม เอ เจ็ดสิบห้า วันเนี่ย อาจจะต้องมาดูอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าดัชนีเซ็ตจะลงไปอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะครับ ก็เป็นไปตามที่หลายๆโบรกนะครับ เขาพูดว่าดัชนีเซ็ตในการปรับตัวขึ้นมาในรอบที่ผ่านมาเนี่ย อาจจะเป็นแค่การ rebound กลับขึ้นมาเท่านั้นนะครับ อาจจะขึ้นมาแค่ทดสอบเส้น เอ็ม เอ สองร้อย วันอะไรประมาณนี้นะครับ ยังไม่ได้เป็นการปรับตัวขึ้นอย่างแท้จริงนั่นเอง ประกอบกับค่าเงินบาทณตอนนี้นะครับ เมื่อเทียบกับดอลลาร์สหรัฐก็ยังคงอ่อนค่าอยู่นะครับ โดยที่ล่าสุดเนี่ยก็มีการอ่อนค่าอยู่ที่ระดับประมาณ สามสิบหก บาทต่อ หนึ่ง ดอลลาร์นะครับ โดยประมาณ และก็ยังคงมีแนวโน้มว่าจะยังอ่อนค่าต่อไปเรื่อยๆนะครับ ในช่วงนี้นะ ในส่วนของราคาน้ำมันณตอนนี้นะครับ ราคาน้ำมันเนี่ยก็หลุดตรงบริเวณ หนึ่งร้อย เหรียญลงมาแล้วนะครับ ทั้ง ดับเบิลยู ที ไอ แล้วก็ Brent นะครับ ซึ่ง แนวโน้มราคาก็เหมือนกับว่า ในช่วงหลังจากนี้ไปเนี่ยราคาน้ำมันอาจจะมีการปรับตัวลงหรือเปล่านะ เพราะว่าเท่าที่ดูจากสัญญาณกราฟเทคนิคนะครับ ทั้ง ดับเบิลยู ที ไอ แล้วก็ Brent เนี่ยราคาน้ำมันก็หลุดตรงเส้น เอ็ม เอ สองร้อย วันลงมาแล้วนะครับ ก็มีโอกาสที่หลังจากนี้ไปเนี่ยแนวโน้มของราคาน้ำมันอาจจะมีการปรับตัวลงมาได้ อ่ะ ก็อาจจะต้องมาพิจารณาในส่วนของกลุ่มพลังงานเนาะว่าหลังจากนี้ไปเนี่ย แนวโน้มราคาของกลุ่มนี้จะเป็นยังไง นะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับในส่วนของภาพรวมของตลาดหุ้น แล้วก็ในส่วนของภาพรวมทั่วไปนะครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของ อัปเดตภาพรวมของพอร์ต DCA หุ้นด้วยงบ สองพัน บาทต่อเดือนนะครับ ประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของผมกันนะครับ สำหรับหุ้นที่ซื้อเข้ามานะครับ ก็ยังคงเป็น สี่ หุ้นเหมือนเดิมนะครับ นั่นก็คือ มี บี ที เอส นะครับ ที่ซื้อเข้ามาจำนวน ห้าสิบ หน่วย ราคาที่ซื้อก็คือ แปดบาทสี่สิบ สตางค์ต่อหุ้น ต่อมาก็จะเป็นหุ้น ซี พี โอ นะครับ ซื้อเข้ามาจำนวน แปด หน่วย ราคาที่ซื้อก็คือ หกสิบเอ็ด บาทต่อหุ้น หุ้นตัวต่อมานะครับ ก็คือหุ้น พี ที ซื้อเข้ามาจำนวน หนึ่งร้อยหนึ่ง หน่วย ก็ซื้อราคา หกบาทยี่สิบห้า สตางค์ต่อหุ้นนะครับ สำหรับ พี ที เนี่ย ตั้งใจซื้อค่อนข้างเยอะเลยนะ ก็มีซื้อในล็อตปกตินะครับ ก็คือ หนึ่งร้อย หน่วย แล้วก็ซื้อในออดล็อตอีก หนึ่ง หน่วยนะครับ เพราะว่ากะว่าซื้อเข้ามาแล้วตัวนี้จะได้รับปันผลนั่นเองนะครับ จะมีสิทธิ์ได้รับปันผลช่วงวันที่ ยี่สิบห้า นี้นะครับ ก็เลยเน้นหนักในการซื้อหุ้น พี ที เข้ามาค่อนข้างเยอะหน่อยนะครับ ในเดือนนี้ แล้วก็ตัวสุดท้ายที่ซื้อเข้ามาก็คือหุ้น พี ที ที ซื้อเข้ามาจำนวน สิบเอ็ด หน่วยนะครับ ราคาที่ซื้อก็คือ สามสิบเจ็ดบาทยี่สิบห้า สตางค์ต่อหุ้น โดยที่ภาพรวมของพอร์ต DCA หุ้นของผมณตอนนี้นะครับ ก็จะมีในส่วนของหุ้น บี ที เอส นะครับจำนวน หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบเจ็ด หน่วย มีราคาต้นทุนอยู่ที่ เก้าบาทแปดสิบสี่ สตางค์ต่อหุ้น โดยที่ราคาตลาดนะครับก็อยู่ที่ แปดบาทสี่สิบ สตางค์ต่อหุ้น ซึ่งณตอนนี้นะครับ บี ที เอส ของผมก็ยังติดลบอยู่ ซึ่งก็ติดลบอยู่ที่ประมาณ สิบสี่จุดหกหกเปอร์เซ็นต์ ตัวต่อมานะครับ ซี พี โอ ก็มีจำนวนหุ้นทั้งหมดอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบสี่ หน่วย ราคาต้นทุนนะครับก็คือ หกสิบสี่บาทสามสิบเอ็ด สตางค์ต่อหุ้น โดยที่ราคาตลาดนะครับก็อยู่ที่ หกสิบ บาทเจ็ดสิบห้า สตางค์ต่อหุ้น ซี พี โอ ก็ยังติดลบเช่นเดิมนะครับ ซึ่งก็ติดลบอยู่ที่ประมาณ ห้าจุด ห้าสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตัวที่สามก็คือหุ้น พี ที ก็มีจำนวนหุ้นทั้งหมดอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อยสามสิบหก หน่วย ราคาต้นทุนก็คือ หกบาทสิบ สตางค์ต่อหุ้น โดยที่ราคาตลาดนะครับก็อยู่ที่ หกบาทยี่สิบห้า สตางค์ต่อหุ้น สำหรับหุ้น พี ที นะครับ ณ ตอนนี้ก็บวกขึ้นมาประมาณ สองจุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตัวนี้จะมีการขึ้น เอ็กซ์ ดี ในวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะครับ ก็เป็นการขึ้น เอ็กซ์ ดี เพื่อจ่ายปันผลนั่นเองนะครับ เข้าใจว่าจะจ่ายในวันที่ เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะครับ แล้วก็หุ้นตัวสุดท้ายนะครับ ก็คือหุ้น พี ที ที มีจำนวนหุ้นทั้งหมดอยู่ที่ สี่ร้อยสี่สิบ หน่วย ราคาต้นทุนก็คือ สามสิบแปดบาทยี่สิบเอ็ด สตางค์ต่อหุ้น โดยที่ราคาตลาดก็อยู่ที่ สามสิบหกบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์ต่อหุ้น หุ้น พี ที ที ของผมก็ยังติดลบนะครับ ซึ่งก็ติดลบอยู่ที่ประมาณ สามจุดแปดสองเปอร์เซ็นต์ เมื่อดูโดยภาพรวมแล้วนะครับ พอร์ตลงทุนหุ้นแบบ DCA ด้วยงบ สองพัน บาทต่อเดือนของผมณตอนนี้ก็ยังคงติดลบอยู่นะครับ ซึ่งก็ติดลบอยู่ที่ประมาณ ห้าจุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งจำนวนเงินหรือว่าต้นทุนที่ผมมีการเติมเข้ามาณตอนนี้นะครับ ก็มีทั้งหมดอยู่ที่ หกหมื่น บาท ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการอัปเดตพอร์ตลงทุนหุ้นแบบ DCA ด้วยงบ สองพัน บาทต่อเดือน ประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะครับ ซึ่งก็ถือว่าก็ยังติดลบอยู่นะ ก็เข้าใจนะครับ ด้วยความที่หุ้นส่วนใหญ่ที่ผมถือเนี่ย ก็เป็นหุ้นที่อยู่ใน เซ็ต ห้าสิบ นะครับ ซึ่งภาพรวมของตลาดมันยังไม่ได้เป็นขาขึ้นที่แข็งแกร่งนะครับ เพราะฉะนั้นที่พอร์ตของผมมันติดลบเนี่ย ก็เลยเข้าใจนะครับ คือมันก็ต้องมาดูในส่วนของภาพรวมตลาดหุ้น ถ้าเมื่อไหร่ที่เป็นขาขึ้นที่แข็งแกร่งเนี่ย หุ้นในกลุ่ม เซ็ต ห้าสิบ หุ้นขนาดใหญ่นะครับ มันก็ควรจะต้องมีการปรับตัวเพิ่มขึ้น และแน่นอนผมคิดว่าพอร์ตของผมก็น่าจะปรับเป็นบวกบ้างนะครับ อ่ะ เดี๋ยวก็ต้องมาติดตามกันอีกทีหนึ่งนั่นเองนะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ก็เป็นกำลังใจกับเพื่อนๆนะที่กำลังทำ DCA อยู่นะครับ ภายในปีนี้ขอให้พอร์ตของเราเป็นบวกนะครับ ส่วนใครที่บวกอยู่แล้ว ก็ขอให้บวกมากขึ้นเรื่อยๆ อะไรประมาณนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆใดที่มีคำถามหรือมีข้อแนะนำอะไรเพิ่มเติม ก็สามารถทิ้งเป็นคอมเมนต์ไว้ข้างล่างคลิปนี้ได้นะครับ แล้วก็เพื่อนๆท่านไหนที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็สามารถกดแชร์ไปเพื่อนๆหรือคนที่รู้จักของเพื่อนก็ได้เช่นกัน สำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะครับที่อยากจะเข้ามาพูดคุยกับผม ก็แอดเข้ามาพูดคุยกันได้ที่แฟนเพจมือใหม่เข้าใจหุ้น สำหรับคลิปนี้ก็น่าจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ